มา
ในโอเคครับงั้นพูดถึงเกมอุ่นเครื่องในวันนี้หน่อยครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยครับเพราะว่าเขาก็ตัวใหญ่แล้วก็เล่นได้แข็งแรงมากแต่ก็พวกเราก็ทำได้ดีมากๆครับแม้ว่าสุดท้ายตอนช่วงหลังๆเราจะโดนใบแดงเหลือ10คนเงี้ยแต่เราก็ช่วยกันสามารถเสมอได้
ครับก่อนครับก่อนเริ่มเกมนี้โค้ชนิชิโนะได้บอกอะไรไว้บ้างครับ
ก็บอกว่าให้เล่นให้สนุกครับแล้วก็ทำแบบที่ตัวเองเล่นในสโมสรให้ได้ครับทำแบบปกติอย่างเงี้ย
ครับพูดถึง2ประตูที่ทำได้ในวันนี้หน่อยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ทำให้ผมยิงได้2ลูกครับ
ครับส่วนตัวได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างกับทัวร์นาเมนต์ อีก3นัดที่เหลือเนี่ยครับ
ครับก็อยากเป็น 23 คนที่ได้เล่นครับในทุกๆนัดเลยแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับทุกๆคนด้วยครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับที่ส่งใจเชียร์มาถึง UAE ครับ
ครับก็ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
โอเค ขอบคุณครับ